อ่าสวัสดีครับพี่พี่ๆแฟนเพจชาญเวลาทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมช่างตุ่นอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นรถ Mazda CX-5 นะครับ ที่เราจะมานำเสนอให้ลูกค้ากันนะครับ ว่าคันนี้ติดตั้งอะไรบ้างนะครับโอเคคันนี้เนี่ยรถ Mazda เนี่ยโดยปัจจุบันแล้วรุ่นใหม่ๆ พวกนี้เนี่ยเราเปลี่ยน front ไม่ได้นะครับ ก็คือต้องใช้ front เดิมนะครับ แต่ลูกค้าเนี่ยเป็นนักฟังอยากฟังเพลงเพราะๆนะครับ เราก็เลยจัดชุดเครื่องเสียงชุดนี้ให้เลยนะครับ ก็เป็นชุดลำโพง Focal Processor นะครับ Amp Mercury ของเรานั่นเองนะครับ โอเค ก็ทางนี้ผมก็คงจะจูนเสียงไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วตอนนี้ Memory ปรับความละเอียด Processor Ground Zero ที่ถือว่าค่อนข้าง work เลยทีเดียวนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ นี่รูปแบบของโปรแกรมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือใช้คอมพิวเตอร์จูนได้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ใช้เจ้าวิทยุเดิมเนี่ยนะครับ เป็นตัวขับตัวต้นกำเนิดเสียงนะครับ ตอนนี้ก็ผมจูนเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอลูกค้า run-in แล้วอีกสักเดือนสองเดือนเนี่ยเข้ามาจูนกันอีกที แต่ลองฟังเสียงคร่าวๆตรงนี้ก่อนนะครับ ผมรับประกันว่าเสียงดีมากๆ
在这圈中转到这年头，只感到在这圈中经过顺逆流，每颗冷酷眼光，
เสียงใสมากๆเลยทีเดียว
共每声友善笑声，默然一一尝透。几多艰苦，当天我默默接受；
อ่าเดี๋ยวเราลองไปฟังอีกแนวหนึ่งนะครับ ที่เน้นเป็นเป็นเบส
几多
นะครับ
辛酸也未
แต่ว่าเราจะเปิดไม่เกิน ยี่สิบห้า
放手。
วิไม่ต้องห่วงนะครับ <laughs> เพราะว่าเราจะติดลิขสิทธิ์
挑剔，今天我不在乎，
นี่เลยก็ได้นี่ครับ
只更心。
คือคันนี้ก็เน้นจูนเป็น high-end นะครับ เบสแบบพอดีพอดี หอมหอมเลยเบสแบบ ฟังนุ่มๆ ลึกๆเลยครับคุณฝ้าย
ยี่สิบห้าวินะ
โอ้โห เป็นไงครับเบส
I was doing just fine before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay.
อ่ะพอนะครับ เป็นไงครับเบสช่วงเพลงนี้ของต้นๆ ซึ่งเพลงนี้ก็เป็นเพลงดังในในระบบระบบหนึ่งเลยนะครับ ก็หลายๆคนคงรู้จักกันดีนะครับ
อย่าฟังเบสมาฟังรถไฟได้
ได้ครับรถไฟนี่ mid bass ช่างตุ่นจัดให้เต็มมากนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคันนี้ชุดเครื่องเสียงก็คงเป็น processor amp สองตัวนะครับ คู่หน้า สามทางของ Focal เลย เสียงดีมากๆนะครับ ใครที่มี Mazda รุ่นนี้อยากจะอัปเกรดนะครับ รับรองว่าดีกว่าชุด Bose ของเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับงั้นวันนี้ช่างตุ่นก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็พาผู้ชมชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีคันใหม่ๆยังไงติดตามมาด้วยนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่างตุ่นด้วยนะครับ ขอบพระคุณผู้ชมทุกคนนะครับ สวัสดีครับ